วันนี้ฟ้าเจ๋มดีนะเอ็งว่าไหมเห็นพี่มากไม่จ๊าเห็นพี่มากไม่จ๊าเนเองเห็นไปบ้านานไปบ้านานไปบ้านาบ้านไปมึงนี่เป็นผีไม่อยู่ส่วนผีเฮ้ยโอ้โหบอบอกอิสริปแลการ์เนเตอร์ผ่แกงเลนไปพกขนมก็ต้องไป้มาแถวตรงนั้นน่ะไปพักหนมน่ะ ันังไม่เป็นเจ้ะอยากไปหาพี่ม้าอยากไปหาพี่บ้าจบนะพี่จ๋า ใช่ไหมพี่มามึงเอาพี่มาไปใช่ไหมตาจ๋าเห็นพี่ม้าไหมจ๋าอีน่ามันเป็นผีอยากเป็นผี๊บี้ยตบี้ยอีน่าเป็นอยู่ไหนลูกมันมาเบี้ยหลบตบเี้อีน่ากมันเป็นคนมีกํามึงต้องหัดแบบ้างอีน่ากําแบกมึงเล่นอะไรของมึง แม่ตาฟังกดมนตาปาจารย์เอาว่าตามเมียนปะจ้อยเมียนปะจ้อยจอทอมทอมจอทอมทอมสามสี่แม่มึงจึ๊กจึ๊กสามสี่แม่มึงจึ๊กจึ๊กเฮ้ยได้ผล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  เอาไว้เอามาตัดแคนนะเอ่อเอาวเลยเออนี่อยแหละเองเซนอนี้นี้มันเป็นใครนี้ เฮ้่น่าเป็นปุยหนาเป็นผีอย่ามาหลอกพี่บ้าของข้ามึงจะเตะกูอีกได้ไหมโอ้โหหลายทีลายลายทีแล้วมันลายทีแล้วอาจารย์กูว่ากลับมั้ ลูกคนใหม่ของเอม,ม่าใช่ไหมพี่จ๋านมอยู่ตรงไหนจ๊าช่วยแดงด้วยจ้าพี่จ๋าพี่จ๋าฉันต้องการนมให้ลูกจ้าไตเลยอออ มาแค่ตัวเดียวยังขนาดนี้แล้วถ้ามากันเป็นฝูงจะคืนเพลงขนาดไหน <c oughs> ถ้าอยากรู้โหลดเลยโยกไกซากา้ามาทมบทการต่อสู้ของเหล่าผีโยกไกทั่วโลกเกมอาพีจีที่รวบรวมผีโยกไกน่ารักน่ารักทั้งผีไทยจีนฝรั่งยกขบวนกันมาให้คุณได้เลือกเล่นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เน็ตมาโบจะเปิดเกมให้คนไทยได้สัมผัสเป็นที่แรกข,ของโลกเรียมวางกลยุทธ์ จับทีมพูดมีโยไกยของคุณและใช้พลังสถิตร่างที่ทำให้สามารถใช้สกิลเด็ดๆของผู้ผีทตออื่นเพื่อพิชิตเหล่าสตรูด้วยเอฟเฟกต์แอคชั่นสุดมันไม่เหมือนใครเตรียมโหลดโยไกายซาก้าเลยเร็วๆนี้ทั้งแอ s สโต e และเพ s สโต e การต่อสู้เหนือจินตนาการของเหล่าพูดมีโยไกยรอคุณอยู่ <c oughs> <c oughs>